สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ วันนี้เวลา หกนาฬิกาห้าสิบเก้านาที สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ ณ ศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้นสอง อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา บรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร ในการผ่าตัดทำหมัน และผ่าตัดรักษาสุนัขส่งเลี้ยง สายพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้จำนวน สาม ตัว ประกอบด้วย คุณพลอยอายุ สี่ ปี เข้ารับการผ่าตัดทำหมัน ศัลยกรรมระบบสืบพันธุ์ คุณลาเต้อายุ ห้า ปี เข้ารับการผ่าตัดไส้เลื่อนบริเวณสะดือ และคุณคริสตัลอายุ หก ปี เข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกที่ช่องอกด้านซ้าย สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพอนามัยของสัตว์ที่เจ็บป่วย ทรงเป็นวิสัญญีสัตวแพทย์ โดยทรงดูแลสัตว์ป่วยที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดในทุกขั้นตอนของการรักษา จนกระทั่งฟื้นจากยาสลบจนรู้สึกตัวเต็มที่ โดยใส่โดยใส่พระทัยในการติดตามอาการของสัตว์ทุกตัวที่ทรงรักษาให้เป็นไปตามแผนการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพ